SKM เกษตรแฟมิลี่ ขอเชิญน้องพี่ช่วยเป็นแรงใจ เกษตรกรชาวสวนมือใหม่ ปลูกไปทำไป ฝึกไปทำไป หัวใจพอเพียง วันวันๆได้แต่ส่งเสียง เปล่งสำเนียง เสียงยอสกล SKM เกษตรแฟมิลี่ ขอบพระคุณทุกทุกๆคน ที่ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เอาฮันนี่ ยาว ยาวยาวยาวก็ละว่ายาวยาวเด้อใช่เด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อ SKM เกษตรแฟมิลี่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ